สถานการณ์ที่ผู้ป่วยนะคะ ตอนนี้ยังต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องของการเดินทางไปขอใบส่งตัว เพื่อที่จะเอามาจากคลินิกและมาโรงพยาบาลเป็นรายวันยังคงเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้น ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ได้แก้ปัญหาในส่วนของโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมด 11 แห่งค่ะ การเดินทางมาไม่จำเป็นต้องขอใบส่งตัวใหม่นะคะ ถ้าจะต้องมาที่โรงพยาบาล ใบส่งตัวเดิมนั้นที่มีอยู่ก่อนวันที่ 1 มีนาคมนั้นยังสามารถใช้ได้ค่ะ ขณะเดียวกันประชาชนหลายคนเลยนะคะ ที่เดินทางมาใช้สิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลอย่างที่โรงพยาบาลกลางที่นี้ค่ะ ก็บอกเล่าด้วยนะคะว่า ตอนนี้ค่ะคือเดินทางมาก็สามารถใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็ได้รับบริการแล้วเช่นเดียวกันค่ะ ถือว่าง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นเลยนะคะ ดีกว่าที่จะต้องไปวิ่งหาคลินิก ไปเอาใบส่งตัวแล้วยังต้องมาที่โรงพยาบาลอีกค่ะ
พาผู้ป่วยมาเปลี่ยนสายฉี่ประจำเดือนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แกจะเปลี่ยนทุกเดือนมาเดือนละครั้งค่ะคุณหมอนัดค่ะ
การมาหาโรงพยาบาลเนี่ยมันต้องใช้หลักฐานอะไรยังไงบ้างคะ
อันนี้มีบัตรประชาชนมาใบเดียวเลยค่ะ
ก็ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นระบบที่แบบโอเคเลยไหมคะ
โอเคเลยไม่ต้องยุ่งยาก
มันร่นเวลาด้วยไหมคะในการอยู่
ใช่ร่นเวลาค่ะ
อย่างแบบเรามาถึงกี่โมงแล้วแบบเห็นบอกว่าจะเสร็จเนี่ยประมาณกี่โมงที่แบบ
ประมาณ10 โมงเช้าก็เสร็จแล้วค่ะ
มาถึงกี่โมงอะ
มาถึงประมาณ8 โมง
ไม่นาน
รอไม่นานค่ะ
ถ้าเวลามันสั้นมันมีผลต่อเราที่ดูแลขนาดไหนยังไงบ้างคะ
ก็มีผลค่ะ <laughs> คนดูแลก็ไม่หงุดหงิดด้วยบางทีมารอนานหงุดหงิดคนเยอะใช่กลัวโรคติดต่ออะไรอย่างนี้ด้วย
ค่ะแต่อย่างนี้อะคะถ้าเปรียบเทียบกันคือแบบ
มา อย่างเงี้ยสะดวกมาไวเสร็จไวกลับไว
ไม่หงุดหงิด
<laughs> ไม่หงุดหงิด
ถือว่าโอเลยนะ
ใช่แล้วเขาแผนกใครแผนกมันแต่ก่อนนี้เราต้องไปรวมอยู่ที่เดียวเดี๋ยวนี้เขาแยก ก็สะดวกค่ะ
ใช้อะไรนะคะ
บัตรประชาชนกับบัตรนัด
แล้วจบเลย
จบเลย
ค่ะ
ก็สะดวก
ยังไงคะออกจากบ้านเสร็จแล้วมานี่เลย
มานี่เลยไม่ต้องไปแวะ ขอใบส่งตัวที่คลินิก
แต่ว่าหลังจากนี้นะคะก็สามารถใช้ใบเดิมได้ต่อเนื่องไปจนวันหมดอายุได้เลยค่ะ
ซึ่งแบบหลายคนก็มาถามเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใน UMSC ของโรงพยาบาลทั้ง 11 แห่งของสำนักการแพทย์ผ่านคำถามนี้มากันหมดเลยนะคะ ตอนนี้ได้คำตอบที่ชัดเจนแล้วค่ะมันทำให้ทุกท่านนะคะ สามารถเข้ารับบริการในโรงพยาบาลได้ง่าย แล้วก็สะดวกแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้น เพราะหลาย ๆ ท่านนะคะไม่รู้ว่าจะต้องไปเริ่มตรงไหนยังไง แล้วหลายท่านเป็นผู้สูงอายุเพราะว่ากรุงเทพอะค่ะ เป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มขั้นแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีบริการแบบนี้ที่สะดวกรวดเร็วง่ายขึ้น คนไข้ของเราก็จะเข้าถึงการรักษาได้ง่ายขึ้นค่ะ